ค่ะพี่น้องน้องมาถึงแล้วค่ะตอนนี้
พี่น้องหรือบริเวณทางเข้าประตูวัด
โดนลุมโอ้ยมันนี่ก็เป็นตาหักแท้
ที่มีคณะกรรมการคุณพ่อคุณแม่เพิ่นพ่อร้อยตามดอกไม้
ไปถ่าย
พี่น้องก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาบ่ต้องไปหาที่กำแพงไปดอกแม่
ถ่ายไหมถ่ายให้หน่อยสิ
ในยาทางประตูเฮาบ่ได้ทำบุญเพิ่นก็ให้ผ่านคือเก่าเพื่อลด
เอ้า
เอาน้องขึ้นไปไว้จ้ะ
อุบัติเหตุกับคนที่เหยียบหน้าที่ยางเป็นอันตราย
พี่น้องจะเข้าบูธกิจกรรม จ้ะ
ให้เข้ามาทางวัดประตูแล้วที่ทั้งทีมงานสาวน้อยเพิ่นตั้งสังกะสีไว้ให้
จ้ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องมาใส่ถนนทางเดียวย่างผ่านทางวัด วัตถุประสงค์ของพี่น้องด้านค้าเพราะว่าพื้นที่วัดของเฮานี่เป็นพื้นที่คับแคบ
โอ้ย แตกสวดสวดเลยบัดนี้
พี่ไม่เป็นไร
เอานี่ไง
ถ่ายให้หน่อยนะไม่เพิ่นอยู่ข้างในไม่ไปหรอกไม่เป็นไรไม่อยาก
นี่เย็นอยู่ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเขาออกมากันเมื่อกี้มันออกมาอยู่เด้
อืม
นี่ละพี่น้อง
เออ
วัตถุประสงค์การจัดการจัดงานทำความเข้าใจพี่น้องพ่อสังเกตพี่น้องบางคนก็ถือว่าหมอลำจ้างพอแห้งแล้วเปิดให้เขาโลดไปยังทางใดก็ได้
มันไม่เป็นไรพี่ต้องมาเพื่อนทำงานพี่
โคศกยางไปในบ้านได้ยินเพิ่นโศกัน โคศกยางไปจอบใส่ซ่องมาเด้
เดี๋ยวจะเอาขนมไอ้นั่นนั่นน้องน้องสิเฮ็ดวุ้น
ยางไปหาจอบหาซ่องบ้าน
จะเฮ็ดขนมไอ้เปียกปูนขนมหยังบ่เนี่ย
พี่น้องคือวัตถุประสงค์การลอง
อ่า
นั่นไง
ทำเรียนเพิ่น
น้องน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
การหมอลำอยู่นอกวัดนี่เป็นเรื่องปกติพี่น้องสมัย
ถ้าเจ้าสิบ้าบ่กันไปถ่ายรูป
บ่ว่าบ่ว่าจะไปให้แม่
ใหม่ ขันวัดจัดงานบ่มีหมอลำมันคนบ่หลาย
เดี๋ยวถ่ายรูปเชิญด้านหน้าบูธเลยนะจ๊ะ
ถ่ายรูปเชิญด้านหน้าบูธเลยค่ะ
หมอลำอยู่ด้านนอก
เอา
เฮาก็ต้อง
ถ่ายรูปเชิญด้านหน้าบูธนะจ๊ะ
ด้านหน้าบูธไอ้โจมาด้านหน้าบูธ ไอ้โจเอาแก้วเบียร์นี้ปะใช่ไหมเขาบอกอันนี้
ถ่ายรูปเชิญตรงนี้เลยจ้า
โอ้ยสิให้จังใด
โจ
ถือเอา
เอาที่ขัดก็
ขันหมอลำบ่อยู่ในวัดนี่สิมีคนเข้าวัดยากเด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้น
เอาเอาเอา ใส่ มาให้ตรงนี้ค่ะ
อ่าเชิญตรงนี้ได้เลย
วัตถุประสงค์ของวัด
อย่าให้กับน้องไหมอย่าให้กับน้องไหม
ค่ะเดี๋ยวให้น้อง
เดินเพิ่นมาทางของ
นี่ไงน้องอย่า
เอาไปเอาไปพุ่นไปพุ่น
เดินทางของบุญของกุศลทางวัดเพื่อที่ว่าพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นเดินทางมาเบิ่งหมอร้องหมอลำเพิ่นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องกันก็ได้
อ่าโอเค
ได้ร่วมทำบุญ
กล้องเขาอยู่ไหนมาแล้วถ่ายให้
เพิ่นเห็นโฆษกยืนประกาศเป็นกรรมการหมู่บ้านอยู่นี่เพิ่นก็สิ
กล้องเขาเด็ก กล้องเขาเด็กคุณโจ
อ่าโอเค
ได้ร่วมทำบุญบูรณะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อ้าง
วัตถุ ละเล็กละน้อย
อะไรก็ถ่ายให้โจจะไป
<laughs>
นี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานแบบนี้เด้อคุณแม่
อย่าเพิ่ง หนึ่งสอง สาม
คนอื่นข้างนอกคนนั้นคือไปข้างในเอาเปรียบหมู่เถอะ
โฆษกก็ที่เกียนหูหน่อย
ลูกชายค่อยได้ไหนลูกชาย
ยินเพิ่น
บอก
ค่อยออกมา
โตกัน เออเอา
กับน้องยืนตรงนี้ได้เลยนะ
คุณแม่
ตรงนี้แหละข้างหน้า
คะเชิญเลยนะคะถ่าย
อยากไปมาเห็นหน้าโฆษกซื่อๆดอกญาติไปเฮ็ดงานเที่ยวงาน
เชิญตรงนี้ได้เลยนะคะ
เบิ่งกล้องดูโอเคบ่
ไปบ่เห็นหน้าโฆษก
เบิ่ง
ได้
ก็ไปเบิ่งกับชมความ
เอาไปถ่ายได้ครับผมไปยืนตรง
ตั้งปกติ
พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าการ
ได้ มันไม่เห็นหน้าหนูเลยเอ้ยนี่ไงได้อยู่สวยอยู่
ได้
ค่าใช้จ่ายเฮาสิเอามาแต่ใส่มาทำกับทางพี่น้องอีกบ่เพี พี่น้องจ๋าเพิ่มพี่น้องจ๋า
โอ้ยเนาะ
เป็นผู้น้อยที่ศรัทธายิ่งใหญ่สูง
โอเค
อันนี้ก็หยอกไว้อันนึงทำไม่ได้หยอกไว้อันนี้
โอ้ยกันงามเลยอุ้งอิงนะเจ้าของทางได้คุณน่ะเจ้า
เป็นระบาด
เอาเจ้าไปทุ่มไหนล่ะเจ้าน่ะ
ขานี่ไปเอาสาม
ละนิดละหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าช่วงนี้ยังมีเวลาโอกาสดีเด้อพี่น้องมาจากบุญไทยบ้านเอาจาก
เอา
มาจากกล้องแม่มาที่ถ่ายให้ก็ได้จ้ามามา
สุดมา เดิน ทำบุญตามจุดเพื่อเป็น
ใช่แล้วอุ้งอิงน่ะ
กล้องผู้ใด
ทะเล
ใช่
ใส่กล้องผู้ใด
เดี๋ยว
เป็นทะเล
ถ่ายไปแล้วก็ให้ผู้ถ่าย
น้อง
ใช่เลยอยู่
นี่ยัง
ใช่ร้านนางลายปะได้
เอาเป็นยัง
ออกมาทางกองบุญกองกุศล
อยู่ผู้ใดทาย
มาเฮ็ดบุญน้ำเพลินมาอุ้มเอา
เอาอยู่กับแคทเมื่อกี้ได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่แต่ว่ามันอยู่ทางใน
อ่า
ใช่รูปเนี่ยตรงนั้นเลย
ว่า
บ่มี ถ้าอยู่ทางในน่ะแหละมือ
เราไม่รูปเฮา
โจถ้าอยู่ทางในรอแล้ว
อยู่
ผู้มา
<laughs>
ศาลาการประเรียน หรือว่าซ้ำกันกับพ่ออุ้มพระเขา
โอ
เดี๋ยว้จับเข้ามาให้
ย
ให้ลูกได้แม่เอาให้โต
กลัวเขาชนไง
ใช่ใช่
อานิสงส์ของการถวายผ้าขาวให้ซ้ำกันกับให้ลูกได้บวชบ่เท่านั้น
ตาหักวะ
น่ารัก
ไหนตาหักบ่ค่ะ
น่ารักมา
เอ้ย
ก
บวชเป็น
สมการรอคอยของเทพมันค่ะ
เป็นกระเทยเบิดแล้วว่า
อื ม <laughs>
เออ
คุณโจคุณเอาหัวออกจากองค์อิงฉันแม่
อุ้งยิงฉันอุ้งยิง
คุณโจ ฉันไม่เห็นลูกฉันเธอเอาหัวเธอออกก่อน
ฮะ <laughs>
ได้อุทิศส่วน
มันอุ้มคอน้อยเนาะ
บิดามารดาของเฮาน้ำพองได้แม่
อ่ะขยับ
ใส่รูปโจได้อยู่บ่
แผ่บุญให้บิดามารดามีชีวิตอยู่เฮากับสิได้แผ่
นายเดี๋ยวจะเอาให้เลยเลย
ค่อย
บุญแผ่กุศลให้เพิ่น
โอ้ถ่ายผมนั่นส่งให้ผมนั่น
จ้า
เป็นบุญเป็นกุศล
ส่งให้หน้าผมก็ได้
จ้า
ให้
เอ้ยเราบ่มีรูปเฮาจากรูปมันหยังหว่าเฮา
อ้
ไอ้ของกันยังมีอยู่ดีเดียว
เราเบิ่งกล้องอยู่
เออ
วะ
ว่าเจ้าว่า
นี่ไทยอันไหนแคทจะมี
ถ้าสูงไงไฟมันยังไม่เข้า
เพิ่น
นี่เห็นไหมเขาสูงไงมันก็เลยไม่เห็น
ว่าร้อยฟ้ามาว่า
มา
เดี๋ยวจะส่งให้จะส่งให้
ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ
นี่มาติดตามเลยเนี่ย
พี่น้อง ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาเด้อพี่น้องที่มา
เอาไว้คัน
เนาะ
สร้างศาลาวัดหนองร้อยแก้ว
เสียงว่านั่น
จังสิเป็นผู้บ่อึดบ่อยากเป็น
น้อง ปอมแปม
เออว่ากันมาเล่นแล้วกันดูเว้นมาได้ขนาด
ผู้หัง จะได้เป็นเศรษฐี
ผู้ใดท้าย
<laughs>
มหาเศรษฐีเออคนใด
ถูก ผู้ใดกล้องผู้ใดจ้า
อ่ะผู้ใดอยากทายอีกบันทิทายให้
เสวยดีอยู่งามสมบัติ
เจ้าสิทายอีกบ่บันทิทายให้
เถิด
นี่บันทิทายให้
ไหนผู้ใด
นี่เสื้อดำนี่
เอาผมเป็นผู้ใดล่ะ
คนไทยให้ได้เป็นคนหลับไป
เอาเพิ่นดูแลน้องตัวค่ะจ้ะ
ให้เฮาได้สมดังใจประสงค์พระคุณแม่
ไปเพิ่นสิทายให้ไปเอา
ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาพี่น้องเด้อ
<laughs> โอ้ยคักเนาะ
ขอเรียนเชิญออกมาร่วมบุญร่วมงานกัน ออกมาร่วมบุญงานกันกุศลกันสร้างน้ำกันพี่น้อง
อู้
เออกับทางวัดดีละทางวัดศรีสุธรรมารามบ้าน
เอา <laughs> โอ้ยคุณพี่ขาว่าสั่นพุ่นน่ะ
ความดีไว้ เฮ็ดความดีไว้
ซื้อแก้วเบียร์มา
เพราะว่าวันหนึ่งเฮาลม
<chuckles>
ไปเสียจากไปแล้ว
ผมไม่รู้ผมมาสั่น
เออ
แล้วมันกล้องไฟเขาพอดีพอดี โอเครอแล้ว
เพิ่นน่ะอ้าวสิเอาไว้ให้
เออ
อ้าวสิเอาไว้ให้
เอ๊ะ
เอาซ้ำได้อีก อยู่ในกล่องนี่ก็มี
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะส่งให้พี่
เออได้แล้วได้แล้วปะนี่
เอ้ย
โอ้ยสีได้แม่ล่ะ
เพื่อน
เอ้ยนะเออกระจาย
<laughs>
หลานชายแค่นี้เนี่ยเอ้าเพื่อนเนี่ยนะแค่นี้เนี่ย
จำได้จำได้ผมจำได้
เอา เอา
นั่นไงโอ้ไปขายของ
เอานี่ไปขายของตลาดพ่อกันอยู่ไหม
เออแมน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 
จำผมไม่ได้ที่ขายของผักกับพี่
<laughs> เพื่อน
ขายใส่ตะอง
องค์ไหม
ฮะ
หลานชายแค่ที่ไปขายผักใส่ตะองไง เพราะว่าตะองกับว่าบ้านเฮา
ไปดูคลิปงานแต่งไหมเนี่ยที่ผมไปถ่าย
เพราะนั่นแหละให้
เป็นแสนอ่ะแสนเนี่ยช่องนี้แหละ
น้องดีมน่ะเออนั่นแหละ
บอโอเคครับ
ของของของพี่ไทยนี่แหละทำให้
ฝากติดตามไม่ได้ช่องนี้ก็
อ่าเอื้องเอื้องสตอรี่
ต้อง ไทย
ไทยสุรินทร์ไทยสุรินทร์
ค่ะอันนี้ อันนี้เอื้องสตอรี่
กับเอื้อง สองช่อง
เรื่องสตอรี่โอ้สองช่องผัวกับเมีย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนกันเพื่อนกัน
ว้า โอ้ยลูกยิงมาแล้วเด้อผู้ใดบ่รู้ฝ่ามาเด้อนี่
เอาเอามามา
อ๋อจอน
ขาขาขา
ฝ่ามาเด้อผู้ใดบ่มาบ่เห็นเด้อ
งั้นสมัครให้ก่อนจะไร
อีหลามันเกิดในบ้านเฮากันเองเนาะอีหลาอุ้งยิงกันเลย
พี่หลามก็ไปตาฮักกันเด้
อืมตาหักบอ
แม่น
ตาหักบอ
ตาฮักอยู่
เออ
เป็นนะฮะ
โอ
โอ้ยผม้ไปเกิดมาจนป่านนี้วันนั้นเคยเห็นน้องนี่แหละ
แมนครั้งแรกบ่เนี่ย
ครับครั้งแรกครั้งแรก
โอ้เป็นจังไดเนาะเห็นครั้งแรกนี่
ดีใจดีใจครับดีใจ
อืม <chuckles> ไปถ่ายรูปกับน้องพร้อม
แมนครับแมน
อืมไม่ธรรมดา อีหล่าเป็นกันเองค่ะน้องเป็นกันเองค่ะ
แมนแมนแมน
ติดดิน
ดีดีดีคือ บ่เคยบ่ยิงบ่ยิงแบบเป็นกันเองเลยครับแบบ
อื มแม่นค่ะ
ผู้ใดถ่ายนำเออ
นี่เมื่อวานน้องก็นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นดิจังซี่ขายเสื้อ
เออเบิ่งเบิ่งใน Facebook เบิ่งในไลฟ์สดคือ นั่งนำไอ้แฟนคลับอีแม่อีหยังอะเพิ่นนั่งแบบ
แม่แม่น เด้ออื ม นี่นะคือความประทับใจ ความประทับใจ เอฟ ซี <chuckles> ของเธอ
แม่นครับ
สุดยอด ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีค่ะ